ครับสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่างตี๋บอยเลอร์นะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการเปิดของบอยเลอร์ ระบบบอยเลอร์ เปิดแก๊ส ยังไง เปิดแก๊สกี่ถัง นะครับ วิธีการเปิดบอยเลอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ steam นะครับ steam อันนี้จะเป็น steam ขาเข้า อันนี้จะเป็น steam ขาออก อันนี้จะเป็น steam ในการอุ่นแก๊สหรือ เขาเรียกว่าวาล์ว ครับเปิดวาล์ว อันนี้ก็วาล์ว อันนี้ก็วาล์วตามภาษาบ้านๆ แต่ส่วนนี้จะเป็นถัง steam นะครับ นี่ผมกำลังรีดแก๊สอยู่ การทำงานของบอยเลอร์มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเต็มให้ดู ว่า จะเปิดยังไงทำยังไง ที่เปิดอันนี้ยังไง เปิดวาล์วนี้ยังไง หัวตัดแก๊ส ทำหน้าที่อะไร ส่วนสีแดงๆนี้จะเป็นหัว burner นะครับหัว burner ในการ จ่ายแก๊สเข้าไปข้างในตัวของบอยเลอร์ นี้ ก็จะเป็นแทงเกอร์ จับแก๊ส เวลาเราจุดให้เราสังเกตตรงนี้ ถ้าติดไม่ติดจะดูตรงนี้ถ้าตรงนี้ทำงาน แสดงว่าปกติ จะทำงานนะก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้เรามาดูที่ แก๊สนะครับระดับแก๊สเห็นไหมครับ สังเกตที่ระดับแก๊ส อันนี้คือบอยเลอร์ทำงานปกติ อันนี้คือระดับน้ำ เห็นไหมครับ ระดับน้ำนะครับที่2 ขีด 2 ขีดกว่าๆหรือเกือบ2 ขีดครึ่งนะครับ นี่เป็นตู้ของบอยเลอร์ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูตอนที่ขั้นตอนการปฏิบัติ ผมเป็น ปั๊มตัวที่1นะครับ ปั๊มตัวที่2นี่เรามาเลือกที่ ตอนนี้ผมเปิดที่ auto อยู่นะครับ ระบบปั๊มแต่เลือกใช้ที่ ปั๊ม2ครับ ปั๊ม2นี่จะเป็นแดงกับเขียวนี่หัว burner โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายขั้นตอนในการปฏิบัติเปิด ทำงานของบอยเลอร์